อีกระดับของโปรแกรมด้านความงามที่สรรสร้างมาเพื่อคุณ Ulthera โปรแกรมยกกระชับที่ไม่ต้องศัลยกรรม พร้อมยกกระชับใบหน้าด้วย 3 สเต็ปความงามที่ออกแบบมาเพื่อคุณ กับเทคโนโลยี MFUV ทำให้มองเห็นได้ถึงผิวชั้นลึก เพื่อการวิเคราะห์ปัญหาผิวหน้า โดยแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญด้านความงามก่อนยกกระชับใบหน้า ด้วยเทคโนโลยีคลื่นอัลตราซาวด์ลงลึกถึงตรงชั้นผิว เพื่อการยกกระชับใบหน้า ยกระดับความสวยในตัวคุณ ยกกระชับใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติในแบบคุณ Ulthera ค้นหาคลินิกที่ให้บริการได้ที่ mersclubthailand.com